สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันจะมาขายเสื้อให้พ่อนะคะ เพราะว่าพ่อฉันไม่อยู่ค่ะ พ่อฉันเป็นเลิก ไปจีบจ้ะไปจีบกับแม่ฉันนะจ๊ะ แต่ว่าแม่ฉันเลิกกับพ่อแล้วค่ะ นี่ค่ะ มันจะมีทั้งร้อยตัวค่ะ ราคายี่สิบเอ้ยราคาร้อยหกสิบราคาหนึ่งพันสิบบาทนะคะ แล้วก็เสื้อที่เราใส่อยู่นะคะ รู้ไหมคะ ใครทำให้ลุงพรค่ะ เพื่อนพ่อจะไปชอบมากินเหล้าทุกวันค่ะ ทุกวันลูกว่าจังได้จึงร้อยไปกินเหล้าทุกวัน งวยงามนั่งรวมกันได้บางคนทั้งบ้านยังได้ เอางานไปทาดไปทอนเหลือเอาตั้งยอมบ่ได้ หูโวรู้ตนแฟนอายแค่นี้นะคะฉันลาไม่ชอบงับคุณงับผู้สอนผมเราจับคุณงับ จับหัวจับหัวหัวไหล่จับไว้ใบจับจมูกปากตา จับแขนจับขาแล้วก็จับปีเหม็น คุณจะมีสิทธิ์ไหมคะมีงานไหนทำไหมคะ ขายเสื้อเลยค่ะ มันล้างต่อกันค่ะ คนจะมีสิทธิ์ไหมคะมีงานไหนทำไหมคะปะเรียนยาไม่มี แต่ไม่เปวนะ แต่ไม่เปวนะคะ พูดได้แค่นี้แหละจ้า บ๊ายบาย